ออนซอนไหลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกค่ะปรบมือดังอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ครับผมบอกเลยว่าตระการตามากจริงๆ
ค่ะ ถูกต้องค่ะและนี่คืออีกหนึ่งวิถีชีวิตนะคะที่ได้มีการถ่ายทอดให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะได้รับทราบกันว่าที่นี่ที่นครพนมเรามีอะไรดีให้คุณได้มาเที่ยวได้มาสัมผัส Amazing Thailand กันที่จังหวัดนครพนมด้วยค่ะทุกท่านคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะเราจะได้มาทราบรายละเอียดเจาะลึกถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่ากับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะเราจะได้พบอะไรกันบ้างและที่สำคัญทางจังหวัดนครพนมเรามีอะไรเตรียมให้กับนักท่องเที่ยวได้มาร่วมเซอร์ไพรส์กันที่จังหวัดนครพนมกันนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบถึงรายละเอียดอย่างครบถ้วนของการจัดงานมหกรรมการไหลเรือไฟโลกนะครับและงานกาชาดจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 นะครับช่วงต่อไปนี้นะครับจะเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับโดยคณะผู้จัดงานครับขอเรียนเชิญนะครับท่านปรัชญาอุ่นเพชรวรากรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ So now it's time to bring all of you to joining it officially with the interview. Let's talk about the deep down details when our event activity will begin. ลำดับถัดมาค่ะปรบมือต้อนรับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมท่านธนวัฒน์อุ่นเพชรวรากรค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับขอเชิญท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมนะครับท่านยุวดีมีบุญครับผม
ลำดับถัดมาค่ะปรบมือต้อนรับท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนมท่านสวนีคนกล้าค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับขอเชิญท่านนายกองค์กรบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับท่านอนุชิตหงสาดีครับ
ลำดับถัดมาค่ะปรบมือต้อนรับท่านนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมท่านนิวัฒน์เจียวิริยะบุญญาค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับขอเชิญรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมนะครับพลตำรวจเอกอนุสรณ์มั่งมีครับ
ลำดับสุดท้ายค่ะขออนุญาตค่ะปรบมือต้อนรับท่านประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมท่านปรัชดาตั้งอุปลักษณ์ค่ะเรียนเชิญค่ะ และนี่ค่ะอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้มาทราบรายละเอียดถึงการจัดงานในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมทุกท่านครับปรบมือดังให้กับทั้ง8ท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ และขออนุญาตทั้ง8ท่านในการที่จะนั่งร่วมพูดคุยกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะวันนี้กับการต้อนรับค่ะโดยท่านพ่อเมืองและรวมทั้งนะคะจากหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานทุกๆภาคส่วนที่จังหวัดนครพนมวันนี้อบอุ่นหัวใจมากๆเลยค่ะขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ท่านพ่อเมืองของเราก่อนเลยดีกว่านะคะว่ากับการจัดงานในครั้งนี้วัตถุประสงค์ของการจัดงานมหกรรมไหลเรือไฟเพื่อก้าวสู่เวทีโลกในปีนี้เป็นยังไงบ้างขออนุญาตเรียนเชิญท่านพ่อเมืองปรบมือดังๆให้กับท่านอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ
ครับก็เรียนท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3ท่านท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกอบจท่านนายกท่านตีเมือง ท่านแขกผู้เกียรติพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่กำลัง รับชมการถ่ายทอดสดการแถลงข่าว งานมหกรรมเรือไฟโลก ของจังหวัดนครพนมประจำปี 2568 ในวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะในเรื่องของการจัดงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกนะซึ่งที่ผ่านมาจังหวัด นครพนมของเราเนี่ยก็จัดเป็นงานประเพณีมาทุกปีนะถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครพนม แต่ปีนี้เป็นปีพิเศษนะเพราะเราได้รับงบประมาณเพิ่มเติมจาก กระทรวงวัฒนธรรมมาเสริมการจัดงานเพื่อยกระดับงานไหลเรือไฟไทยสู่ ไหลเรือไฟโลกนะซึ่งไฮไลท์ของงานเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไร มีการประกวดเรือไฟยักษ์จาก 12 อำเภอ ซึ่งอันนี้มีทุกปีนะมีทุกปีอยู่แล้ว ซึ่ง จะจัดในวันออกพรรษาคือวันที่ 7 ตุลานะ 7 ตุลา แต่ปีนี้พิเศษ ทุกอำเภอที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะว่า ความยิ่งใหญ่ของเรือไฟ ทุกอำเภอจะมีความยาวเนี่ยไม่น้อยกว่า 80 เมตร นะความสูงเนี่ย 25-35 เมตร ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี่คือ ยังไม่สูงสุดนะยังต้องต่อขึ้นมาอีก อันนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเขาเรียกว่าอะไร ความรักความสามัคคี แล้วก็ความศรัทธาของพี่น้องคนนครพนมนะที่ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันมา สร้างเรือไฟนะจากไม้ไผ่เนี่ยเอามามัดรวมมาผูกมาทำแพมาทำเรือนะ ซึ่งผมดูจากประวัติความเป็นมาของ งานไหลเรือไฟเนี่ยมันก็เกิดจากเนี่ยเรือ หยวกกล้วยเรือกาบกล้วยเรือที่ทำจากไม้ไผ่เล็กๆในอดีตนะแล้วก็มีการต่อยอดพัฒนาการนะจากอย่างที่ดูในวิทัศน์เนี่ยบอกว่า จาก ความศรัทธาภูมิปัญญาเนี่ยต่อยอดเป็นงานไหลเรือไฟโลกในปีนี้นะ นอกจาก ไฮไลท์ก็คือการไหลเรือไฟในวันที่ 7 ซึ่งเป็นวันออกพรรษาแล้วเนี่ย ในวันอื่นๆเราจัดมีงานจัดงานตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนนี้นะเป็นวันแรกแล้วก็จัดไปถึงวันที่ 8 ตุลานะปีนี้ก็จัด 12 วัน 12 คืนนะ นอกเหนือจากไหลเรือไฟใหญ่แล้วเนี่ยกิจกรรมที่เราเพิ่มเติมจากในเรื่องของงบประมาณของกระทรวงวัฒนธรรม เราก็จะเพิ่มกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมร่วมสมัยที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม นะ แสงสีเสียงสื่อผสมม่านน้ำโชว์นะอันนี้ก็จะเป็นการแสดงที่เพิ่มเติมขึ้นมารวมกับมีผู้รักโลกนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคล้ายๆเขาเรียกอะไรละครเวทีนะ อีก 2-3 อีก 3 วัน อันนี้ก็ต้องรายละเอียดก็ต้องดูในกำหนดการที่จะออกนะ นอกจากนั้นปีนี้ก็เป็นปีพิเศษอีกจะมีทุกวันจะมีไหลเรือไฟโชว์นะ ให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศที่ให้ความสนใจมาเที่ยวเนี่ยเราจะมีเรือไฟไหลโชว์ทุกวันนะเป็นเรือไฟเฉลิมเกียรติ 70 พรรษาของ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ความใหญ่ก็ประมาณเท่าไหร่80 เมตร 70-80 เมตร แล้วก็จะมีเรือไฟนานาชาติ นะเพราะว่าเราเป็นเรือไฟโลกนะเรือไฟวิทยาศาสตร์หรือเรือไฟรักโลกนะก็จะมีของประเทศลาวประเทศเวียดนามและประเทศจีน 3 ประเทศนะครับแล้วก็จะเป็นเรือไฟประกวดจาก เรือไฟสัญลักษณ์ของ อีก 4 กลุ่มอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ย ก็จะมีเรือไฟ รักโลกหรือเรียกว่าเรือไฟวิสาหเนี่ยจำนวน 8 ลำนะแล้วก็จะมีเรือไฟโชว์ที่เป็นเรือไฟตะเกียงโบราณเนี่ยนะ ของมอนครพนมหรือก็ของที่ทำการของจังหวัดก็ไหลโชว์ให้เพราะฉะนั้น พี่น้องสามารถเลือกมาเที่ยวได้ว่างวันไหนก็มาเที่ยววันนั้นก็จะมีเรือไฟไหลโชว์ทุกวันนะ นอกจากนั้นวันแรกวันเปิดงานวันที่ 27 เนี่ย นะก็จะมีไฮไลท์ก็คือเราจะมีเขาเรียกว่า ขบวนแห่ เรือไฟบกคาร์นิวัล นะ เรือไฟบกคาร์นิวัลก็จะเอาเรือไฟที่อยู่ในน้ำเนี่ยเอามาขึ้น บนรถนะแห่ให้ นักท่องเที่ยวผู้มาร่วมงานได้ชมกันนะมีถึง 9 ขบวน นะมีถึง 9 ขบวนก็จะมีศิลปิน ดารานักแสดงแล้วก็นางรำเนี่ยจากทั่วอำเภอเนี่ยมาร่วมเดินไม่น้อยกว่า 900 ชีวิตอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นในส่วนของ งานที่เราจัดประจำนะที่ร่วมกับงานไหลเรือไฟก็คือ งานกาชาดนะงานกาชาดซึ่งอยู่อันนี้งานอยู่ในบริเวณศาลากลางนะ โซนหลักๆของเราจะมีคือในบริเวณศาลากลางจังหวัดกับบริเวณริมแม่น้ำโขงแห่งนี้นะศาลากลางก็จะมีงานกาชาดนะงานกาชาดแล้วก็จะมี งานเขาเรียกอะไรนะ มหาไทยชวนชิมนะก็จะมีร้านอาหารอร่อยๆของนครพนมเนี่ยมาออกบูธมากกว่า100 ร้านนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของคอนเสิร์ตของหมอลำ คณะดังๆคณะใหญ่ๆเนี่ย ทั้ง 12 วันเนี่ยเราจะมีให้ชมฟรีทุกวันนะที่บริเวณ ศาลากลางแล้วก็จะมีสวน ดอกไม้เรืองแสงนะมีประติมากรรมหุ่นโคมไฟให้ไปถ่ายรูปให้ไปเช็คอินกันนะครับ นอกจากนั้นในส่วนของวัฒนธรรมเองก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร มหกรรมไม้ไผ่ นะมหกรรมไม้ไผ่ที่จะจัดบริเวณ อะไรนะหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดอันนี้ก็จะเอา ในเรื่องของไม้ไผ่เนี่ยมาจัดแสดงนะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ไผ่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรี นะหรืออาหารพื้นถิ่นอาหารพื้นบ้านอาหารฟิวชั่นแล้วก็การแสดงดนตรีที่ทำจากไม้ไผ่พวกนี้ก็สามารถมาเที่ยวชมได้เพราะฉะนั้นปีนี้มีความหลากหลายมากนะกิจกรรมมีความหลากหลายนะครับแล้วก็มีทั้ง ในเรื่องของมหรสพความบันเทิงความสนุกสนานนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวน พี่น้อง ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะปีนี้งานเราเป็นเรือไฟโลกยิ่งใหญ่แน่นอนครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะปรบมือดังให้กับพ่อเมืองของเราหน่อยได้ไหมคะเป็นอีกหนึ่งงานที่ได้ฟังรายละเอียดถึงการจัดงานที่จะเกิดขึ้นนะคะในวันที่ 27 กันยายนนี้ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งงานค่ะที่ยิ่งใหญ่สมการรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมสำหรับท่านต่อไปนะครับกับท่านธนวรรณอุ่นเพชรวรากรนะครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมนะครับอยากให้พูดคุยเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับการจัดงานกาชาดจังหวัดนครพนมนะครับในงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกประจำปี 2568 นี้ครับ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมทั้งสามท่าน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ให้พูดหน่อยเดียวเองเหรอคะ
ได้นะครับได้
งานกาชาดของนครพนมอลังการนะคะ ปีนี้จัด 12 วัน 12 คืนค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน ถึงวันที่ 8 ตุลาคมนะคะ ถามว่าทำไมถึงยิ่งใหญ่ปีนี้นะคะ ทั้ง 12 คืน มัจฉากาชาดเราจะมี 2 ส่วนนะคะ คือ 1มัจฉากาชาดมัจฉากาชาดนี่ก็คือ 20 บาทนะคะ และก็สลากกาชาดคือ 100 บาทนะคะ มัจฉากาชาดเอาในส่วนของมัจฉากาชาด 20 บาท เราจะมีมอเตอร์ไซค์ให้ทุกคืนนะคะ
อ๋อ
12 วัน 12 คืนมีนะคะ แต่วันแรกค่ะ วันที่ 27 และวันที่ 28 และวันที่ 7 นะคะ
ครับผม
จะออกวันละ 3 คัน นะคะ ยังไม่รวมปีนี้เราได้การสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาได้มอเตอร์ไซค์มาทั้งหมด 15 คันนะคะ และได้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีก
สุดยอดมากครับปรบมือด้วย
2 คันนะคะ แล้วก็ยังรวม ของรางวัลอื่นๆอีกประมาณ 150 รางวัลนะคะ ก็เลยมีอลังการมากเลยนะคะ ก็เลย วันแรก และทุกๆวันจะ ส่วนในของมัจฉากาชาดไม่เหมือนทุกปีนะคะ ที่ว่าเราจะเปิดร้านตอน 5 โมงเย็น ร้านกาชาดเราจะเปิดเริ่มร้าน 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ วันแรกเราจะออกสลากอยู่ที่ 15,000 หลอดนะคะ ปีนี้เป็นหลอดยาดมสีแดงนะคะ เราสั่งมาใหม่นะคะ แล้วถามว่ามันดียังไงก็คือว่า คนที่มาร่วมงานมางานนะคะ ประชาชนจะมีสิทธิ์ในการที่จะมาหยอดรางวัลเองนะคะ ก็คือเราจะเอามอเตอร์ไซค์วันแรกอย่างวันที่ 27 จะมีมอเตอร์ไซค์2คันนะคะ จะเชิญประชาชนที่มาเที่ยวในงานนะคะ ขึ้นมาให้ดูรางวัลเลย แล้วก็มาใส่ในหลอดยาดมเอง แล้วก็ลงไปในรางวัลใน 15,000 หลอดนะคะ ทุกๆรางวัลรางวัลใหญ่ๆจะอยู่ใน 15,000 หลอด เราเริ่มเปิดร้าน 5 โมงค่ะ ถึง 4 ทุ่ม ใครดวงดีก็ได้ตอนนั้นไปเลย จะไม่มีเหมือนทุกครั้งที่ว่ามาหยอดตอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่มีนะคะ ปีนี้ไม่ใช่นายกเหล่ากาชาดไม่ใช่ท่านผู้ว่า ไม่ใช่ท่านนายกอบจ.นายกเทศบาลเมืองหรือหอการค้าเป็นคนหยอดนะคะ จะเป็นประชาชนที่มาเที่ยวงานเป็นคนที่ใส่นะคะ แล้วก็ส่วนรางวัลกขคงก็จะเป็นน้ำปลาร้าน้ำมันนะคะ น้ำตาลจะเป็นของใช้ในครัวเรือน 20 บาท เชื่อว่าทุกท่านไม่ได้ขาดทุนค่ะ จะได้กำไร เพราะเชื่อว่าเราคืนกำไรให้ลูกให้กับประชาชนนะคะ เราช่วยกาชาดกาชาดช่วยคุณนะคะ กลับมาด้านสลากกาชาดที่ 100 บาทนะคะ ก็จะมีรางวัลใหญ่คือรถ Fortuner นะคะ จะเป็นสีขาวมุกค่ะ และรางวัลที่ 2 ก็คือรถยาริสสีแดง ที่ถ้าท่านใดได้ไปก็คือขับหนึ่งเดียวในจังหวัดนครพนมค่ะ เพราะเราสั่งทำพิเศษนะคะ รางวัลที่ 3 ก็เป็นทองคำแท่ง 1 บาทนะคะ แล้วก็ไล่ๆลงไปนะคะ ก็คือสลากกาชาดเราจะจัดวันที่ 7 นะคะ เราก็จะที่เวทีใหญ่นะคะ ก็เลยจะขอทั้งนี้ทั้งนั้น งานร้านกาชาดรายได้ไม่ได้เอาไปไหนนะคะ เอามาช่วยพี่น้องประชาชนของชาวจังหวัดนครพนมนะคะ ทั้ง 8 พันธกิจนะคะ ใครจะคิดคะ อย่างว่าปีนี้ได้ถุงยังชีพ สอบถามประชาชนหลายท่านที่วันนี้ เกิดน้ำท่วมแล้วเอาถุงกาชาดถุงยังชีพไป ถามประชาชนหลายท่านว่าคิดไหมว่าจะได้ถุง ยังช่วย ถุงยังชีพนี่นะคะ
จริงอาชีพ
ทุกคนไม่มีใครคิดว่าจะช่วยจะชาติไม่คิดว่ากาชาดจะเอามามอบให้ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้นะคะ
ครับผม ครับ
ทุกๆคนก็เหมือนกันนะคะ ถ้าคิดว่าปีนี้ มาช่วยเรานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ ให้ ทั้ง8พันธกิจของกาชาดค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่าน และสถานที่จัดงานก็คือที่เดิมนะคะ คือที่หน้าศาลากลางนะคะ เป็นบ่อน้ำใหญ่เลยค่ะ ปีนี้ก็ขอเรียนเชิญมาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะคะ กาชาดช่วยเรา เราช่วยกาชาดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โฮสุดยอดมาก
คุณยักษ์คะได้ยินแบบนี้แล้วอยากจะสอบถามท่านนายกเลยค่ะดิฉันสามารถซื้อสลากตอนนี้ได้เลยไหมคะ
<chuckles>
ได้ค่ะ ยินดีตอนนี้ขออีกนิดนึงนะคะสลาก
ใช่
ค่ะ
กาชาดธรรมดา 50,000 ฉบับ ปีนี้เราขึ้นมา 70,000 ฉบับตอนนี้เห้ลือไม่ถึง
โอ
40 ฉบับแล้วนะคะ
โอ้โ
โอ้
และ 40 เล่มแล้วนะคะ
ฮ ค่ะ
ตอนนี้เป็นการที่รู้สึกว่า
อ้อ
เป็นการตอบรับที่ดี
อย่างล้นหลามมาก
ล้นหลามมาก
มากๆเลยค่ะก็ขอฝากทุกท่านนะคะว่าความคิดเก่าๆ
ค่ะ
ที่ว่าของทุกชิ้นจะตอนหลัง5 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเริ่ม5
ค่ะ
โมงของคือได้ตอนไหนก็ได้ตอนนั้นไปเล
เราก็
โอ้โ
ยนะคะ
เริ่มเลย
ห
ขอบพระคุณค่ะ
มาพร้อมดวงก็สามารถได้รับรางวัลไปเลยนะคะแอบถามอีกนิดนึงได้ไหมคะท่านนายกค่ะว่ากับตัวสลากตัวนี้เนี่ยกับอีก40กว่าเล่มที่ยังเหลืออยู่สามารถซื้อได้ที่ไหนสามารถประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือ40ฉบับนะคะ40เล่มนะคะเล่มละ 2,000 บาทนะคะ แต่ก็คือสามารถซื้อได้ถ้าซื้อยกเล่ม
ค่ะ
ยังลดราคาให้ด้วยค่ะเหลือ
โอ้โฮ
1,800 บาทนะคะถ้ายกเล่มนะคะ
สุดยอด อ๋อ
ตอนแรกเราคาดว่าเราจะเอาไปขายที่หน้างานบ้าง
ค่ะ
ครับ
แต่คาดว่าน่าจะหมด
น่าจะหมดก่อน
<chuckles>
เช็คเมื่อวานซืน
ค่ะ
40เล่มค่ะตอนนี้น่าจะไม่คาด
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าจะเหลือกี่เล่มนะคะ
โอ้โห
ถ้ายังไงก็ไปซื้อได้ติดต่อที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะทุกท่านค่ะได้ยินแบบนี้แล้วคือตอนนี้หลายๆท่านต้องขออนุญาตให้นั่งฟังก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปซื้อสลากนะคะแล้วอยู่กับภายในงานแถลงข่าวกันก่อนนะคะ
ใช่ครับ
เอาล่ะในลำดับถัดมาค่ะขออนุญาตสอบถามจากทางวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมกันดีกว่าค่ะอยากจะให้เล่าถึงรายละเอียดของกิจกรรมในงานมหกรรมไหลเรือไฟโลกประจำปี 2568 ค่ะขออนุญาตสอบถามจากทางท่านยุวดีมีบุญค่ะเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับ
ค่ะเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3ท่านนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะเราได้รับการจัดสรรงบประมาณตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะในคราวการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร ที่จังหวัดนครพนมเมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะใน การดำเนินโครงการยกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลกนะคะโดยเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็จังหวัดนครพนมแล้วก็ทุกภาคส่วนของจังหวัดนครพนมนะคะเพื่อขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ด้าน festival แล้วก็เทศกาลประเพณีนะคะเพื่อให้เกิดในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สามารถเชื่อมโยงไปถึง ประเทศที่อยู่ในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะทั้งนี้นะคะเพื่อที่จะ เน้นในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรมนะคะของจังหวัดแล้วก็ เรื่องของการส่งเสริมในเรื่องของการขับเคลื่อนจังหวัดนครพนมให้เป็น destination หรือว่าเมืองหลักของการท่องเที่ยวในการพักผ่อนนะคะแล้วก็การหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจของชุมชนอย่างยั่งยืนเพื่อให้ประโยชน์นะคะเกิดกับประชาชนนะคะซึ่งในปี 2568 นะคะก็เป็นปีแรกนะคะที่มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายนะคะแล้วก็เพิ่มมามากมายนะคะ จะมีกิจกรรมนะคะตั้งแต่ ตลอดแนวริมโขงนะคะตั้งแต่หน้าวัดพระอินทร์แปงนะคะจนถึงหน้าโรงเรียนเซนต์โยเซฟนะคะนครพนมนะคะก็คือตลอดริมโขงนะคะซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้กรุณาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมโดยคร่าวๆไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่เสริมมาในปีนี้นะคะก็จะมีหนึ่งก็คือในเรื่องของเทศกาลไฟหรือว่าเรือไฟบกอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะคะก็คือเป็นการยกเรือไฟนะคะจากในน้ำไปอยู่บนรถแล้วก็จัดให้มีขบวนแห่นะคะหรือว่าในลักษณะของคาร์นิวัลซึ่งจะมีทั้งหมด9ขบวนนะคะก็คือ ขบวนไฟเรืองแสงหรือว่าไฟแฟนซีนะคะแล้วก็ขบวนเรือ แสดงเอกลักษณ์ของประเทศจีนลาวเวียดนามนะคะจังหวัดในกลุ่มสนุกนะคะก็คือจังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารจังหวัดสกลนครนะคะซึ่งในแต่ละขบวนก็จะมีดนตรีมีนางรำมีผู้ร่วมขบวนนะคะแล้วก็ในปีนี้นะคะก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะมีศิลปินนักแสดงแล้วก็ดารานะคะเข้ามาร่วมในขบวนด้วยนะคะก็จะมีผู้ร่วมขบวนอย่างน้อยก็900คนนะคะ เริ่มขบวนนะคะจะปล่อยขบวนในวันที่ 27 นะคะจากหน้าวัดพระอินทร์แปงยาวเคลื่อนขบวนยาวมาจนถึงหน้าลานพญาศรีสัตนคราชนะคะแล้วก็จะขบวนจะจอดให้ชมนะคะ จอดตามแนวถนนนิตโยนะคะ จอดโชว์ทั้ง 12 วันค่ะผู้ที่มาเที่ยวในช่วง 12 วันจะได้ชมเรือคาร์นิวัลนะคะหรือเรือบกนะคะตลอด 12 วันกระเถิบมานะคะบริเวณหน้า ริมน้ำโขงลานหน้าวัดโพสีนะคะจะเป็นเวทีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมประกอบม่านน้ำนะคะซึ่งในทุกๆวันนะคะจะมีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมประกอบม่านน้ำ3รอบค่ะวันละ3รอบนะคะก็คือรอบ 18:30 น. 19:30 น.แล้วก็ 20:30 น.นะคะแล้วก็พิเศษนะคะในช่วง ของวันที่ 27 นะคะแล้วก็วันที่ 3 4 5เราจะมีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมประกอบม่านน้ำบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของงานประเพณีเรือไฟของจังหวัดนครพนมนะคะในธีมของแสงแห่งศรัทธานะคะมีผู้ร่วมแสดงกว่า 100 ชีวิตนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงเป็นการแสดงประกอบพลุนะคะแล้วก็จะมีนักแสดงนะคะที่เป็นศิลปินดารานำร่วมแสดงด้วยนะคะก็ท่านที่มาชมมาเที่ยวบริเวณริมแม่น้ำโขงก็สามารถชมได้นะคะถัดจากนั้นก็ มิสแกรนด์จะร่วมในขบวนเรือบกค่ะนายกับวันที่ 27 แล้วก็จะไปช่วยที่ งานกาชาดค่ะด้วยค่ะแล้วก็ ถัดมานะคะบริเวณหน้าสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 6 นะคะ จะเป็นเวทีการแสดงศิลปวัฒนธรรมนะคะ จากสถานศึกษา ทั่วจังหวัดนครพนมตลอดจนเครือข่ายต่างๆนะคะ ตลอด 12 วันนะคะ เริ่มแสดงเวลา 18 นาฬิกานะคะ โดยในวันที่ 6 ตุลาคมนะคะ จะเป็นการประกวดธิดาไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะคะ แล้วก็ถัดมาจากนั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่ท่านผู้ว่าได้ให้กรุณาให้ข้อมูลไปแล้วนะคะ ก็คือการไหลโชว์เรือไฟเฉลิมพระเกียรตินะคะ แล้วก็เรือไฟวิทยาศาสตร์ แล้วก็เรือไฟตะเกียงนะคะของม.นครพนม แล้วก็ของที่ทำการปกครองนะคะ แล้วก็บริเวณสำนักงานเหล่ากาชาดนะคะ จะเป็นมหกรรมไม้ไผ่ ที่จัดแสดงนิทรรศการนะคะ ความเป็นมาของงานประเพณีไหลเรือไฟนครพนม แสดง ผลงานของศิลปินเรือไฟนะคะ จากลำไม้ไผ่สู่เรือไฟหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ในคอนเซปต์แล้วก็บริเวณ ตรงเหล่ากาชาดนะคะ จะมีการกิจกรรมเสวนานะคะของศิลปินเรือไฟ การประกวดเกี่ยวกับดนตรีไม้ไผ่นะคะ แคน โหวตแล้วก็ปี่ภูไทย การแสดงศิลปะร่วมสมัยนะคะ จากจังหวัดนครพนม จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็บริเวณเหล่ากาชาดนะคะ ท่านนายกเหล่ากาชาดได้กรุณาให้ใช้พื้นที่นะคะ เป็นพื้นที่จัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ไผ่นะคะ อาหารฟิวชั่นที่ทำจากไม้ไผ่ หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีไม้ไผ่เป็นส่วนประกอบนะคะ ก็มีการจัดแสดงตลอด 12 วันมากกว่า 40 บูธนะคะ แล้วก็พิเศษก็คือแต่ละซุ้มนะคะของอำเภอนะคะ ตั้งแต่แนวทอดยาวตั้งแต่ หน้าบ้านพักท่านปลัดจังหวัดนะคะ จนถึง โรงเรียนหน้าโรงเรียนเซนต์โยเซฟนะคะ ก็จะเป็น ซุ้มแสดงวิถีชีวิตชุมชนของแต่ละอำเภอนะคะ ซึ่งปีนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณานะคะ ให้จัดให้มีการประกวดซุ้มด้วยนะคะ ชิงเงินรางวัลมากกว่า 100,000 บาทนะคะ ซึ่งแต่ละอำเภอกำลังแข่งขันทำซุ้มนะคะ เพื่อที่จะรอนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการทำเรือไฟ หรือว่า ภูมิปัญญาของแต่ละชุมชนได้นะคะ ของแต่ละอำเภอ นอกจากในพื้นที่ของอำเภอเมืองแล้วนะคะ ในปีนี้นะคะเราก็จะมีการจัดกิจกรรมร่วมกับอำเภอท่าพนมด้วยนะคะ ที่ อำเภอธาตุพนมก็คือจัดให้มีกิจกรรมไหลเรือไฟโบราณสักการะบูชาพระธาตุพนม เชื่อมวัฒนธรรมสองฝั่งโขงในวันที่ 7 แล้วก็ 8 ตุลาคมนะคะ ก็คือวันที่ 7 นะคะ ตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นพิธี ลำบูชาพระธาตุพนมนะคะ จะมีพิธีบวงสรวงพิธีสงฆ์และก็ลำบูชาพระธาตุพนมนะคะ 6 ชุดนะคะ จากพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมทั้ง 12 อำเภอนะคะ นางรำมากกว่า 500 คนนะคะ แล้วก็พิเศษในปีนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากพี่น้องนะคะ ชาวเมืองหนองบก แขวงคำม่วน เมืองชัยบุรี แขวงสวรรณเขตนะคะ ส่งนางรำจาก ทั้งสองเมืองเข้าร่วมในการรำบูชาพระธาตุพนมด้วยนะคะ แล้วก็ในวันที่ 8 จะเป็นการไหลเรือไฟโบราณของอำเภอธาตุพนมนะคะ ซึ่งก็จะมีเรือไฟโบราณจากอำเภอธาตุพนม แล้วก็จากเมืองหนองบกและแขวงคำม่วน แล้วก็เมืองชัยบุรีของแขวงสวรรณเขตเข้าร่วมด้วยนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมนะคะที่ให้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดนครพนมในช่วงไหลเรือไฟเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ ก็คือการประกวดคลิปนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับไหลเรือไฟของจังหวัดนครพนมนะคะ ชิงเงินรางวัลกว่า 70,000 บาท แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือในวันที่ 7 ตุลาคมที่เป็นวัน พิธีเปิดมหกรรมไหลเรือไฟโลกนะคะ จะมีการ บินโดรนแปลอักษรนะคะ มากกว่า 700 ลำนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ หรือกำลังตัดสินใจว่าในช่วงวันที่ 27 ถึงวันที่ 8 ตุลาคมจะไปเที่ยวที่ไหน นครพนมรอต้อนรับท่านอยู่นะคะ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการค่ะ ผสมผสานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธา วัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยี และเหนือสิ่งอื่นใดก็คืออยากให้มาชมพลังความสามัคคีของชาวนครพนมนะคะ ที่ร่วมแรงร่วมใจเสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ที่เห็นด้านหลังนะคะกำลังขึ้นเรืออยู่นะคะ นี่คือความเป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดนครพนมที่รอทุกท่านมาเยี่ยมชมค่ะ มหกรรมไหลเรือไฟนครพนมหนึ่งเดียวในโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมด้วยนะคะ
สุดยอดมากเลยครับลำดับต่อไปนะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมครับกับท่านสวนีคนกล้านะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสำนักงานนครปฐมนครพนมครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ท่านนายก เหล่านะคะแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมแถลงข่าวทุกท่านนะคะแล้วก็ท่านสื่อมวลชนผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สำหรับในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยปีนี้ถือว่า จริงๆแล้วยกระดับมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเริ่มยกขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ในปีนี้เนี่ย ถือว่านโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวเราใช้คำว่าประเพณีศรีอีสาน วิถีแห่งศรัทธานะคะเป็นภาพใหญ่ซึ่งจุดเด่นของภาคอีสานนี้ใหญ่ในเรื่องของประเพณีจริงๆถือว่าเป็นจุดขายแล้วก็ในปีนี้เนี่ยในแผนส่งเสริมการตลาดของททท.ใหญ่เนี่ยถือว่าประเพณีไหลเรือไฟโลกเนี่ยเป็น Signature Thailand นะคะจะเป็นการยกระดับซึ่งในองค์ประกอบก็คือมีทั้งการเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็การส่งเสริมการตลาดนะคะในเรื่องของการส่งเสริม ประชาสัมพันธ์เนี่ยในเรื่องประชาสัมพันธ์เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยทางททท.สำนักงานนครพนมแล้วก็ส่วนกลางบาง หน่วยที่เป็นประชาสัมพันธ์เนี่ยค่ะได้มีการพาสื่อมวลชนนะคะให้เดินทางลงในพื้นที่แล้วใน3จังหวัดสนุกเราเนี่ยนะคะสกลนครนครพนมมุกดาหารเพื่อนำเสนอความเป็นไปเป็นมาของ เรื่องของการทำเรือไฟว่าเขาเกิดมาได้ยังไงทำแบบไหนยังไงออกมาแบบนี้ค่ะโดยให้เรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้านเลยแล้วก็มีการนำเสนอถึงการความยากง่ายในการจุด ตะเกียง โบราณด้วยนะคะแล้วก็เรือไฟโบราณแล้วก็ส่วนที่สำคัญเราอยากให้เห็นความเป็น เรือไฟจริงๆความเป็น แก่นของงานเรือไฟจริงๆนะคะก็คือนำเสนอสิ่งเหล่านี้ออกไปให้ นักท่องเที่ยวได้รับทราบและอีกส่วนหนึ่งก็คือการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างประเทศนะคะซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยจะมีการ มีสื่อจากหลายประเทศลงมาในพื้นที่นะคือมีสื่อในต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยนะคะประมาณ20กว่าคนก็จะเดินทางลงมาในจังหวัดนครพนมในช่วงการจัดงานนะคะแล้วก็มีสำนักงานต่างประเทศที่ได้นำเอาเรื่องราวของเรือไฟเนี่ยไปจัดนิทรรศการที่ต่างประเทศแล้วโดยเฉพาะที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะสำนักงานปารีสที่ดู พื้นที่ในยุโรปนะคะอันนี้มีการนำเสนอสื่อออกไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเวียดนามที่ดูโฮจิมินห์ด้วยแล้วก็ลาวด้วยนะคะอันนี้ก็นำเสนอออกไปแล้วแล้วน่าจะเข้ามาร่วมด้วยเช่นกันนะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นสำนักงานซิดนีย์ค่ะก็จะลงมาซื้อได้ลงมาทำสื่อด้วยนะคะอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็มีการนำ agent ลงมาในพื้นที่เพื่อที่จะนำเอาไป ขายในปีหน้าด้วยนะคะในส่วนตรงนี้ก็อีกหลายประเทศที่ให้ความสนใจโดยเฉพาะจีนนี่เริ่มให้ ได้ให้ข้อมูลไปแล้วได้ข้อมูลไปแล้วแต่ยังไม่ได้มีการ ลงมาซะทีเดียวนะคะแต่ว่าได้มีการเผยแพร่ทางสื่อไปบ้างแล้วนะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากให้นำเสนอ ความเป็น Grand Moment ค่ะก็คือให้อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเรียนรู้ประสบการณ์ของการเรียนรู้วัฒนธรรมของ ชาวลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดนะคะ